ตกลงมาแห้ง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆดูยายสมรลอกคราบเห็ด
นี่นะคะ ตอนนี้กำลังลอกเสื้อเขาถอดเสื้อให้เขาอยู่นะคะ
เขาเรียก เห็ดอะไรนะยายสมร
เห็ดเทา
เห็ดเทาบอก
เห็ดเทา แกงแล้วมันจะหวานหวานมันเห็ดละโงก เราจะเขี่ยหลังมันทิ้ง
โอ้ทำไมฝนจะตกแล้วเฮ้ย
นี่นะคะ มันจะขาวจั๊วะเลยนะ สีดำๆมันก็จะออกหมดแล้วนะคะ FC
โอ้พายุมาอีกแล้ว
อายุมาแล้ว
พายุมาโพดเอ้ยถงปิ้วไปแล้ว
พายุมาแล้วพายุมาแล้ว
เนี่ยเก็บมาได้หลายอยู่ได้นี่พี่น้องจังไดจะพายุมาโอ
แข็งจั๊วะเลยพี่น้องเอ้ยนี่เห็นไหมลอกคราบเสร็จแล้วนะคะ
้
แล้วก็จะไปล้าง
สะพ่องแต่ไอเอียว
แล้วเราก็จะไปล้างนะคะ ดอกใหญ่มันได้ใหญ่
อันนี้ก็ทำไม่ได้นะอันนี้ยังทำไม่เสร็จเพราะมันแห้ง
มาแล้วลูกพายุมาแล้ว เอาไปขูดในน้ำก็ได้เวลาเราล้าง ถ้าเห็ดกินไม่ได้ ตัวหนอนจะไม่กินนะคะ
มีหนอนกินเด้อ
หนอนกินนะคะ ถ้าหนอนกินได้คนก็กินได้นะคะ นี่นะคะเขาจะลอกคราบออกแบบนี้นะคะ FC
ปากกา เขียนหัวให้หนูให้หนูจับสลัก
ลอกหลังคาถอดเสื้อให้เขานะคะ
ระวังนะ
มีปากกาป่ะล่ะแม่
นี่อยู่
มีปากกา
เอาไม่แก้ว
แกงเสร็จมันก็จะหวานเหมือนเห็ดละโงกนะคะ FC
กล้องคอยก็เป็นหูว่าหูว่าว่า
ฝนก็จะตกแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้
เดี๋ยวโทรมาว่าเดี๋ยวก็ถึงเด้อฝนน่ะว่าสั้น
เดี๋ยวก็ถึงเราใช่ไหม เพราะว่าเขาเจอฝนแล้ว
เออ
นี่นะคะ ลอกเสร็จแล้วมันจะขาวจ้วยอย่างนี้นะคะ FC ขาวเหมือนเห็ดละโงกขาวเลยนะคะ แล้วเรานะคะนี่ อันนี้ยังไม่ได้ลอกคราบคอยดูลอกคราบเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เขี่ยออกอย่างนี้เลยนะคะ FC นะคะ
ลูกโป่ง
ขูดออกเลยนะคะ ถอดเสื้อให้เขา ถอดขี้ไคลออกให้เขาอ่ะ ขัดขี้ไคลให้เขาหน่อย
ถ้ามัน เพราะว่าเขาเป็นเห็ดขี้เถ้า
มันเป็นเห็ดขี้เถ้าเอาขี้เถ้าเขาออกก่อน
เห็ดเถ้าเห็ดเถ้าเขาว่า
เห็ดเถ้านี่นะคะ หลังเขาจะเป็นดำๆนะคะ เราก็จะเอาทิ้งนะคะ
ดูนะเวลาทำเสร็จขาจูปูน
มันก็ขาวเหมือนเห็ดละโงกสีขาวเห็นไหมคะ เอาไปล้างมันก็จะขาวจั๊วะ ขาวแล้วก็จะเอาแกงแล้วมันก็จะหวานๆนะคะ FC
อันนี้ยายสอนทำเอาไว้แล้วยังไม่เสร็จ
นี่เห็นไหมคะ เวลาล้างเราก็ใส่เกลือด้วย มันจะได้ขาวๆ
ดอกใหญ่ๆ
แข็งมาก น่ากินมากนี่แมงกินขาเขาจะหมดแล้วนี่ เพราะเห็ดมันหวานเนาะแมงก็เลยชอบกินนะคะ
เป็นเห็ดหวาน
มันหวานแมงก็กินอร่อย
ให้แกมาทำไม
โอ้ย
ตอนนี้ยังไม่ได้ลอกมันเป็นสีนี้นะคะถ้าลอกเสร็จมันจะขาวนะคะ FC นี่นะคะลอกแล้วนะคะ ถอดเสื้อให้เขา ยังเต็มตะกร้าอยู่ยังไม่ได้ขึ้นมานะคะ นี่นะคะลอกแล้วมันจะเป็นสีขาว
จะเก็บให้ มันเป็นหมูวาบหมูวาบ ป้าให้มันต้มโดนน้ำก่อนนะนี่มันถึงจะทำจะลอกง่าย
ทำอย่างนี้แหละมันจะได้ไม่เมือกไม่ไปติดข้างในสีขาวของเห็ด ถ้างั้นสีดำมันจะเข้าไปตรงนี้ตรงท้องมันนั่นน่ะ นี่นะคะลอกเสร็จแล้วสวยน่าทานไหมคะ เห็ดขี้เถ้าเห็ดเทานะคะเห็ดเทา
มันก็เอิ่นอย่างนั้นเขาเอิ่นว่าเห็ดเกลือ
อร่อย เห็ดเกลือเห็ดเทา แต่ส่วนมากก็จะเรียกเห็ดเทามากกว่า
อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดไอ้นั่นไงเห็ดถ่านเห็ดถ่านขาว
ตะไคร้ เห็ดถ่านขาว
เรามีเห็ดแดงหลายดอกอยู่ทำตะกร้าความไปเก็บเห็ดแดง
ตัวนี้เห็ดแดง
เห็ดแดงได้หลายดอกเห็ดน้ำหมาก
เอาไว้ต่างหากใช่ไหม
เอาไว้แกงด้วยกันนั่นแหละแกงใส่กันเลย
ไม่ใครแกง
ไม่รู้
แต่ก่อนเราก็จะแกง
ขามันแมงกินเยอะยายก็จะตัดทิ้งเยอะๆนะคะแมงมันชอบกินขามัน
เมย์ก่อนจะอันนั้นเมย์ก่อนจะเอาอันนี้ ไว้ปน
เนี่ย หลังเขามันจะเป็นขี้ไคลเนาะก็ขูดออก ถอดเสื้อให้เขา จะไปหาเห็ดเทงสารต่อมันบ่ออก
อยู่
มันออกก็เอากระดาษเปียกเป็นหยังกระจัด
น่ะออกที่ได้หรอ
ออกแต่ว่ามันออกบ่อนเอากระดาษเปียกนี่กระจัดได้ นี่ ขาวจั๊ว หน้าเจี๊ยะ ตอนนี้มันยังไม่ได้ถอดเสื้อ มันเป็นสีนี้ โอ้ยลมแห้งพี่น้องเลย
โอ้ย สังกะสีพึ่งพลังพึ่งพลังเด้อ
เพื่อนเพื่อนเขาไปก่อนเขาได้เห็ดอันนี้มา เขาได้เห็ดปวกมา ยายมัวแต่ไปตลาดเลยไม่ได้นี่
โอ้ ฝ่าเหลืองมันบอก
อันนี้กำลังจะถอดคอยดูนะ
มันก็เป็นกระปุบกระปับเหมือนอันนี้ พญาคางคกโอ้ย เห็นคลิปได้ฝ่าห้องเนาะ ผ่าลอกพี่น้องเอ้ย
ที่จริงเราอันนี้ก็ได้แต่ว่าเราอยากทำอย่างนี้ให้มันสะอาดก่อนเลยน้ำมันจะได้ไม่ไปติดข้างในเห็ด
เขาก็ลอกเป็นสีก้อนนั่นนะ
แล้วก็ลอกออกแบบนี้เลย
ขวดขวดออก
กวดออกทั้งหมดก่อน เวลาล้างมันถึงสะอาด แกงน้ำมันก็จะเหลือง
นี่มันตกตัวเพื่อภาษาถึงว่าวันหนึ่งเองอายโทรมาแป๊บเดียวมาหอเท่าเลย แป๊บเดียวมาถึงแล้ว มันมาเร็วเนาะลมมันแรง
มันมาตามลมเนาะ
เปิดเอามีดไปยืนเลยอันหนึ่งซอยยาแตกเลย
เอาเราไม่มีดหรอกเขาบอก
นี่อยู่ไปค่ะนี่เธอเห็น
ไปจับเลขให้ป้าพอเลยนะ ยายได้สามตัวแล้ว
ได้แล้ว
ได้เลขอะไรบอกหน่อย
จับจับเร็ว
จับเลขอะไร ยายจะได้ซื้อด้วย จะได้ค่ารถกลับบ้าน
เร็ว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 มาเร็วจับตรงนี้จะเป็นไข้
มันจะต้องเอาออกตอนดีๆเขาก็ออกมาเขาไปอยู่ตรงนี้มันจะเขาไปวงเหนือขาวๆของมันขาวจั๊วะเดี๋ยวยายจะให้ดูนะคะถอดเสื้อเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ถอดเสื้อเสร็จแล้วดอกมันจะสวยแบบนี้นะคะ
นี่ดอกนี่ที่งามจะเรามันหาจังหวัด
นี่นะคะ ถอดเสื้อเสร็จแล้วเขาจะสวยแบบนี้นะคะ สวยไหมคะ
เอาใส่หนึ่งก็ได้
นี่ถอดเสื้อแล้วเขาจะขาวงาม แกงก็หวานนะคะ FC นี่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยเด้อพี่น้องอ้าวถอดเสื้อเสร็จแล้ว โอเคไหมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย